สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกๆท่าน พบกับบังหลอพารวย วิเคราะห์บอลวันนี้อีกเช่นเคย วันนี้บังหยิบยกมาด้วยกันสองคู่ มาดูกันที่คู่แรกกันเลยครับ ในศึกเซเรียอาอิตาลี ระหว่างโฟซิโนเน่เจอกับอินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานเล่นแบบไม่เน้นอะไรแล้ว ปรับไปปรับมาต่างกับโฟซิโนเน่ที่ต้องการทุกแต้มที่เหลือเพื่ออยู่รอดและฟอร์มการเล่นหลังๆ แพ้ยากไม่เสียท่ามานานแล้ว แม้ชื่อชั้นผู้เล่นต่างกัน แต่โฟซิโนเน่แรงจูงใจเยอะกว่ามาก ยิ่งเล่นยิ่งในรัง แบบนี้น่าจะทำผลงานได้ดีอีกครั้ง อินเตอร์มิลานบุกมาต่อหนึ่งลูก ลองไปดีกว่าครับ มีลุ้นแบ่งแต้ม มาต่อคู่ที่สองกันเลยครับ ในศึกลาลิก้าสเปน ระหว่างอาราเบสเจอกับคิโรนาคิโรนาการันตีแล้วว่าได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในชีวิต และตอนนี้สิ่งที่พวกเขาตั้งไว้ก็คือ การจบอันดับให้สูงที่สุดก็คือที่สอง ผลงานตอนนี้ก็กำลังยอดเยี่ยมชนะมารัวๆ ในช่วงหลังทางอาราเบสเองก็ไม่เบา เพราะชนะมาแล้วสามเกมติด ตอนนี้รอดตกชั้นเป็นเรียบร้อยแล้ว ดูแล้วเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับทีมเยือน แต่ถ้าต้องให้เชียร์ก็ต้องมองว่าทีเด็ดทีขาดคิโรนาดีกว่าเยอะครับ สถานะที่บังเลือกมาให้แฟนบอลวันนี้ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนกันได้ครับ ใครกำลังมองหาเว็บดีๆ มีครบจบในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยสล็อต ส่วนเรื่องราคาบอลราคาน้ำดีกว่าที่อื่นแน่นอน สนใจสมัคร แอดไลน์มาได้ไลน์แอดข้างล่างได้เลยครับ และมาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้ฝากลาไปก่อน สวัสดีครับ